สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ การอ่านดวงนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยสุ่มโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องตรงกับดวงของใครนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็เรียกว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ อ่ะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้จงบอกกล่าวทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน โชคลาภสุขภาพความรักนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันประจำวันนี้นะคะ ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำชัดเจนนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ กุมขมับเลยเนาะเก้าดาบนะคะ ก็บ่งบอกว่าการงานหน้าที่บางสิ่งบางอย่างอาจจะ มีเรื่องให้ต้องติดขัดหยุดชะงักล่าช้านะคะ รวมถึงในเรื่องของเอกสารสิ่งต่างๆนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะต้องนำมาซ่อมแซมแก้ไขใหม่นะคะ รวมถึงนะคะ ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยเนาะ เรียกว่าช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะ สามไม้เท้านะคะ การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มกับคนหมู่มากนะคะ บางครั้งก็เรียกว่าอาจจะเอ่อไม่เป็นอย่างที่เราคิดแล้วก็หวังไว้นะคะ แต่ก็เรียกว่าการทำงานร่วมกับคนหมู่มากบางครั้งก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ หน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างจึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการนัดกับลูกค้านะคะ การติดต่อเจรจาเนาะก็เรียกว่าอาจจะมีการเลทการเลื่อนนัดออกไปได้นะคะ ในวันนี้เนาะสามเหรียญอะแต่ก็ยังบ่งบอกในเรื่องของการค้าการขายนะคะ สามเหรียญก็ยังบ่งบอกว่าการค้าการขายก็ยังเรียกว่า ค้าขายได้กำไรอยู่ได้เรื่อยๆนะคะ มีลูกค้าแบบปากต่อปากเนาะ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เข้ามาตลอดนะคะ ก็เรียกว่าการค้าการขายดีนะคะ แต่ในเรื่องของหน้าที่การงานบางบางทีก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ อาจจะเกิดการไม่เข้าใจการเรียกว่าทัศนคติอาจจะไม่ตรงกันได้เนาะ บางคนสามเหรียญนะคะ ช่วงนี้อาจจะรอในเรื่องของคอมมิชชั่นนะคะ หรือว่า ได้รับค่านายหน้าเนาะ สามเหรียญมันเป็นในเรื่องของคำพูดน่ะ คือ พูดจาเจรจาดีก็เรียกว่าคำพูดมา การเงินมาจากคำพูดน่ะ <laughs> เนาะ เรียกว่าการเงินมาจากคำพูดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าวันนี้ให้พูดจารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาเพราะๆดีๆนะคะ การค้าการขายก็เรียกว่าต้องดูแล take care ลูกค้าเป็นอย่างดีเนาะ เราถึงจะมีลูกค้า แบบปากต่อปากมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่การงานบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะติดขัดอยู่บ้างนะคะ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ใจเราคิดแล้วก็หวังเอาไว้ก็เรียกว่ามันเป็นสถานการณ์แค่วันเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านพ้นมันไปได้เนาะในเรื่องของการเงินนะคะ สามเหรียญก็เรียกว่ายังมีเงินเข้ามาหมุนเข้ามาให้ใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดนะคะ ความรักนะคะ ความรักช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่แบบเรียกว่าพ่อแง่แม่งอนไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างเนาะ สถานการณ์มันอาจจะแบบค่อนข้างจะย่ำแย่สำหรับบางคนนะคะ อาจจะรู้สึกเหนื่อยกับความรักเบื่อกับความรักได้นะคะ ในช่วงนี้แต่ก็ยังเรียกว่าเป็นความรักที่คาราคาซังอยู่เนาะ เรียกว่ายังตัดกันไม่ขาดนั่นเองนะคะ ในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพมีเก้าดาบเนาะก็บ่งบอกในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับสายตานะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาพร่ามัวนะคะ ปวดหัวความดันไมเกรนได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ อ่าต่อไปคนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์ ราชินีเหรียญเลยนะคะ ก็บ่งบอกว่าสถานการณ์วันนี้นะคะ บางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับการทำกับข้าวทำกับข้าวทำอาหารนะคะ หรือเรียกว่าเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าบางคนอาจจะแบบดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัว ดูแลลูก ดูแลบุตรบริวารลูกเต้านะคะเนาะก็เรียกว่าเป็นไพ่ของเอ่อแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ คิงดาบนะคะแต่บางคนก็เรียกว่ามีความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านงานนอกบ้านนะคะ รวมถึงบางคนอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจในช่วงนี้ด้วยนะคะ คิงดาบบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ หน่วยงานข้าราชการนะอาจจะไปติดต่อกับคนที่เขามียศมีตำแหน่งนะคะ คิงดาบส่วนใหญ่จะเป็นพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะข้าราชการทหารได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะรวมถึงใครที่ทำงานนะคะก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้หัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ อาจจะกำลังเพ่งเล็งหรือว่าจ้องจับผิดเราอยู่ได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ แปดดาบนะคะ ก็บ่งบอกว่าหน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแล้วก็หวังเอาไว้นะคะ รวมถึงตัวเราเองก็เรียกว่าไม่ค่อยจะไว้วางใจคนรอบข้างสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายในสิ่งที่เราไม่ได้กระทำเนาะก็เรียกว่าคนเกิดวันนี้นะคะ บุตรบริวารอาจจะนำพาปัญหาให้เราต้องตามแก้ไขด้วยนะคะเนาะบางคนลูกน้องอาจจะขาดลามาสายหรือว่าลาออกแบบกะทันหันได้ในช่วงนี้นะคะ หรือลูกน้องบุตรบริวารอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายทำให้ต้องมีการขาดงานเกิดกันเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้เนาะบางคนก็เรียกว่าเหนื่อยกับงานเบื่องานนะคะ แต่ก็เรียกว่าด้วยความรับผิดชอบและหน้าที่หลายสิ่งหลายอย่างเนาะอาจมันก็เลยต้องทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องสู้กันต่อไปนั่นเองนะคะเนาะการงานก็ต้องเรียกว่าต้องระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหากับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานเราได้นะคะ คิงดาบเนาะบางทีคำพูดของเราแบบเสนอแนะความคิดเห็นอะไรแบบนี้บางทีอาจจะไม่ถูกใจหัวหน้างานเราเกิดขึ้นได้เนาะก็เรียกว่าวันนี้จะทำอะไรก็ให้มีความละเอียดมีความรอบคอบ ค่อยๆคิดค่อยๆจัดการกันไปนะคะ ค่อยๆแก้สถานการณ์ไปเนาะเรียกว่าปัญหามีมีมาไว้ให้เราต้องแก้ไขนะคะ ในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ การเงินบ่งบอกว่าบางคนก็อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังเลยนะคะ เนี่ย เก้าดาบแปดดาบเนาะมันอยู่ในสภาวะที่มีแต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆ การถูกติดตามหนี้สินนะคะ การถูกทวงถามหนี้สินนะคะ หรือว่าอาจจะต้องไปหยิบไปยืมเงินของคนอื่นมานะคะ บางคนมีโอกาสที่จะได้แบบต้องกู้เงินนอกระบบด้วยเนาะ ก็เรียกว่ามันมีค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆที่รออยู่นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักก็เรียกว่าบางคู่นะคะ ก็อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าไม่ค่อยจะยอมกันเนาะ จ้องจะเอาชนะกันนะคะ พ่อแง่แม่งอนนะคะ แต่ก็ยังเรียกว่าเป็นความรักที่คาราคาซังตัดกันไม่ขาดนั่นเองนะคะ แต่บางคนก็ถือว่าโชคดีนะ ได้แม่บ้านที่ดี ได้คุณพ่อบ้านที่ดี ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณผู้หญิงบางคนอาจจะตกงานว่างงานอยู่ หรือว่าทำงานอยู่กับบ้านก็เรียกว่าคุณสามีพร้อมที่จะดูแลได้เนาะ ได้สามีที่ดีนะคะ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะ เป็นเหมือนกับว่าช่วยดูแลจัดการในหลายสิ่งหลายอย่างให้กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันเนาะ ในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพนะคะ มีแปดดาบก็บ่งบอกในเรื่องของสายตานะคะ รวมถึง ปวดท้องนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการปวดท้องลำไส้อักเสบนะคะ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าคุณผู้หญิงต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดประจำเดือนด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ ปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ ต่อไปคนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคาร Chariot นะคะ ก็บ่งบอกในเรื่องของการเดินทาง เรียกว่าช่วงนี้ชีพจรลงเท้านะคะ ขึ้นเหนือลงใต้นะคะ บางคนมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจากต่างประเทศนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปสถานทูตไปทำวีซ่าได้ในช่วงนี้เนาะ บางคนก็เรียกว่างานเยอะงานมากความรับผิดชอบค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ แต่ก็เรียกว่าเราสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาสิ่งต่างๆไปได้นะคะ Chariot นะคะ สามดาบก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์การการหัวร้อนการใจร้อนนะคะ อารมณ์ร้อนเนาะ เรียกว่าวันนี้อาจจะอยู่ในสภาวะขี้หงุดหงิดนะเอาแต่ใจเนาะ ใครพูดอะไรก็เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยเข้าหูได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังสักนิดนึงในเรื่องของคำพูดนะคะ การทำงานร่วมกับคนหมู่มากบางทีเราก็ต้องแบบต้องต้องทัศนคติเราอาจจะไม่ตรงกับเขาเนาะ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ หนึ่งดาบมีปัญหามีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราต้องต่อสู้และฝ่าฟันไปนะคะ หน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างก็เรียกว่าเราไม่ไว้วางใจใครเนาะ เราต้องลงมือไปทำเอง ต้องลงไปจัดการเองนะคะ รวมถึงบางสิ่งบางอย่างก็พึ่งพาอาศัยคนอื่นไม่ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าหนึ่งดาบตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ เรียกว่าวันนี้อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคให้เราต้องฝ่าฟันกันไปนะคะ แต่ก็เรียกว่าหนึ่งดาบอ่ะก็เรียกว่าควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ เพียงแต่ว่าให้ระวังในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นเอง แล้วทุกอย่างมันจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ หนึ่งดาบเรียกว่าคนเกิดวันนี้เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆด้วยนะคะไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคแค่ไหนเขาพร้อมที่จะต่อสู้และฝ่าฟันนะคะจนที่สุดเขาก็จะประสบผลสำเร็จนั่นเองนะคะหนึ่งดาบมีบางสิ่งบางอย่างมีเรื่องให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจในช่วงนี้นะคะบางคน มีโอกาสที่จะลาหยุดลาพักร้อนนะคะหรือว่าเดินทางไปพักผ่อนได้ในช่วงนี้นะคะหนึ่งดาบก็เรียกว่าเหนื่อยหน่อยวันนี้เนาะในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะการเงินเรียกว่าช่วงนี้สามดาบหนึ่งดาบอ่ะมันพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะคะการเงินบางทีอาจจะอยู่ในสภาวะของการที่แบบชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะบางคนมีโอกาสที่จะได้นำข้าวของมีค่านะคะไปไว้โรงรับจำนำได้นะคะเพราะช่วงนี้มันมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายหลายสิ่งหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าบ้านค่ารถค่านู่นค่านี่นะคะ หรือใครที่อาจจะกำลังอยากจะได้รถอยู่ในช่วงนี้นะคะสามดาบหนึ่งดาบ ต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารด้วยนะคะเวลาเรายื่นเอกสารมันอาจจะไม่ผ่านอาจจะต้องได้ยื่นเอกสารซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับใครที่อาจจะกำลังทำในเรื่องของการเซ็นสัญญาสิ่งต่างๆก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะคะเพราะว่าการเซ็นสัญญามันอาจจะไม่ผ่านอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้เนาะในเรื่องของความรักนะคะสามดาบหนึ่งดาบต้องระวังในเรื่องของการมีปากเสียงการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเรียกว่าระหองระแหงกันนะคะหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักอภัยให้กันก็แล้วกันนะคะในเรื่องของความรักเนาะ <coughs> รวมถึงบางคนนะคะสามดาบก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหารักสามเศร้าปัญหามือที่สามได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะสุขภาพเชริออตนะคะก็บ่งบอกในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกกล้ามเนื้ออักเสบนะคะสามดาบต้องระวังในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะเจ็บทรวงอกนะคะหลอดลมอักเสบนะคะเจ็บคอไอมีเสมหะช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ต่อไปคนเกิดวันพุธนะคะ คนเกิดวันพุธใบที่หนึ่งราชินีเหรียญเลยนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้การค้าการขายนะคะก็เรียกว่าได้กำไรดีเนาะไม่ถึงกับเงียบซะทีเดียวนะคะ แต่ราชินีเหรียญบางคนก็เรียกว่าเป็นเสือนอนกินนะอาจจะมีในเรื่องของการปล่อยเงินกู้นะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่า น่าจะน่าจะโอเคมากเลยการปล่อยเงินกู้เนาะเพราะรู้สึกช่วงนี้การเงินหลายๆคนค่อนข้างจะติดขัดนะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของห้องเช่านะคะห้องเช่าบ้านเช่าในช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นเสือนอนกินได้นะราชินีเหรียญแต่ก็บ่งบอกว่าคนได้ราชินีเหรียญส่วนใหญ่จะใช้เงินเก่งเนาะได้มาก็จ่ายไปนะห้าดาบก็เรียกว่ามีความกังวลอึดอัดใจนะคะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ากดดันตัวเองในช่วงนี้นะคะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะคะในที่ทำงานกับครอบครัวกับคนรอบข้างในช่วงนี้เนาะห้าดาบเป็นไพ่ของรู้สึกว่าเหนื่อยใจอ่อนล้าอ่อนเพลียในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนาทีการงานการเงินความรักนะคะเรียกว่าเหมือนคนที่แบบมืดแปดด้านเลยเนาะแฮงแมนก็เรียกว่ามีความอึดอัดใจทุกข์ทรมานใจนะคะบางคนอาจจะกำลังมองหางานใหม่อยู่นะคะอยากเปลี่ยนงานเหนื่อยกับงานเบื่องานนะคะ เรียกว่าช่วงนี้อยู่ในสภาวะสภาวะที่เรียกว่าค่อนข้างจะกดดันเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดการทะเลาะกันมีปากเสียงกับผู้บังคับบัญชากับเพื่อนร่วมงานหรือว่ากับคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะในช่วงนี้เนาะห้าดาบจะทำอะไรมันก็ดูติดขัดไปหมดนะแฮงแมนเนาะทำอะไรดูติดขัดดูอึดอัดดูมันต้องมีการเลทการเลื่อนการรอเวลามีข้อตกลงข้อสัญญาที่ค่อนข้างจะแบบบางทีตัวเราอาจจะรับมันไม่ไหวเนาะ ก็เรียกว่าเหนื่อยนิดนึงนะคะสำหรับคนเกิดวัน พุธเนาะ วันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะในเรื่องของการเงินนะคะก็บ่งบอกว่าอยากจะได้เงินสักก้อนมาเพื่อที่จะเคลียร์หนี้เคลียร์สินสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะบางคนก็อยู่ในสภาวะที่ต้องเอ่อไปกู้ไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่นนะคะบางคนอาจจะยอมเสียในเรื่องของเอ่อกู้นอกระบบด้วยนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าหนี้สินประเดประดังค่าใช้จ่ายภายในบ้านอีกเนาะในช่วงนี้ค่อนข้างจะมากค่อนข้างจะเยอะทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยหน่อยอยู่ในสภาวะที่แบบชักหน้าไม่ถึงหลังบางทีก็มืดแปดด้านไม่รู้จะพึ่งพาอาศัยใครนะคะเพราะฉะนั้นบางทีมันไปเจอดอกที่แบบร้อยละยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องยอม <laughs> อยู่ในสภาวะของการจำยอมนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะความรักแฮงแมนห้าดาบก็บ่งบอกว่าอาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเอ่อ ไม่เข้าใจกันอยู่เนาะ ค่อนข้างจะตึงเครียดนะคะสภาวะในครอบครัวเนาะก็เรียกว่า ควรจะใจเย็นกันนิดนึงแล้วกันช่วงนี้อากาศร้อนแล้วเนาะก็อย่าทำใจให้ร้อนตามอากาศนะคะมีอะไรก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันค่อยๆปรึกษาหารือกันนะคะในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะห้าดาบนะคะก็บ่งบอกในเรื่องของปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกนะคะรวมถึงบางคนอาจจะกำลังมีปัญหาในเรื่องของช่องปากด้วยนะการทำฟันนะคะ ช่องปากนะคะแฮงแมนก็บ่งบอกในเรื่องของปวดหลังได้นะคะช่วงนี้ปวดหลังนะคะรวมถึงปวดท้องนะคะ คุณผู้หญิงต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดประจำเดือนอาการตกขาวเนาะ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัสนะคะ คนเกิดวันพฤหัส Devil เลยนะคะก็บ่งบอกว่าคนเกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะมีความทะยานอยากนะคะอยากจะทำหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ Devil บางคนอาจจะแบบมีรายได้ประจำอยู่แล้วอาจจะอยากทำหารายได้เสริมอาจจะอยากทำนู่นทำนี่ได้นะคะแต่ Devil มันเกี่ยวข้องกับอาหารการกินเนาะเรียกว่าคนเกิดวันนี้ทำกับข้าวเก่งทำอาหารอร่อยนะคะเพราะฉะนั้นก็มีช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มเนาะก็เรียกว่าอาจจะเปิดในเรื่องของการค้าขายอาหารกับข้าวของกินนะคะขนมนมเนยได้เนาะรวมถึง Devil นะคะก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะความใจร้อนการมีปากเสียงกันการไม่เข้าใจกันนะคะหรือบางคนนะคะช่วงนี้อาจจะอยู่ในสภาวะของการที่แบบ มีคู่แข่งมีคู่ต่อสู้เนาะ Devil อ่ะบางทีมันก็ อ่ะมีคู่ต่อสู้เนาะมีคู่แข่งแข่งขันในกิจการในกิจการหน้าที่การงานที่เราทำอยู่สิบไม้เท้าก็บ่งบอกว่างานเยอะงานมากความรับผิดชอบหลายอย่างนะคะสิบไม้เท้าส่วนใหญ่จะทำทุกอย่างอะสักกระเบือยันเรือรบอะซื้อทำงานแบบจิปาถะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้เงินมานะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันนี้ขยันเนาะบางคนทำงานมากกว่าสองอย่างนะคะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วอาจจะแอบรับจ็อบอาจจะมีรายได้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาได้ในช่วงนี้นะคะสองไม้เท้าบางคนค้าขายออนไลน์นะคะค้าขายเกี่ยวกับโลกสื่อโซเชียลสิ่งต่างๆก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จจะได้รับข่าวดีนะคะบางคนนะคะสองไม้เท้าบางทีจะทำอะไรเราต้องมีคู่หูมีที่ปรึกษานะคะหรือเรียกว่า buddy นั่นเองเนาะ สองไม้เท้ายังบ่งบอกว่าบางคนนะคะอยู่ในช่วงของการจัดการการวางแผนงานการวางโครงการไอเดียโปรเจกต์หลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะคะช่วงนี้เนาะก็เรียกว่า เอ่อมันต้องรอในเรื่องของสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจนิดนึงเนาะ <laughs> รวมถึงบางคนนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจากแดนไกลด้วยนะคะเรียกว่าคนเกิดวันนี้ค่อนข้างจะชีพจรลงเท้าเหมือนกันเนาะสองไม้เท้าขึ้นเหนือลงใต้เดินทางติดต่อประสานงานนะคะเรียกว่างานค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะหนักวุ่นวายนิดนึงก็แล้วกันนะคะในเรื่องของการเงินบ้างนะคะการเงินเดวิลก็บ่งบอกว่ากินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการปาร์ตี้การสังสรรค์นะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับโลกีอ่ะผับบาร์คาราโอเกะนะคะช่วงนี้ก็การเงินก็บ่งบอกว่า ต้องมีการจัดการการวางแผนหน่อยก็แล้วกันเนาะบางทีเราคิดว่าเอ้ยเงินกว่าจะกว่าเราจะหามาได้เนาะมันค่อนข้างจะลำบากเรามันเหนื่อยอ่ะพอเรามาใช้วูบเดียวอ่ะมันก็จะหมดได้เช่นกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการจัดการการวางแผนในการใช้เงินด้วยก็แล้วกันนะคะ ในเรื่องของความรักบ้างนะคะความรักก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหามือที่สามปัญหารักสามเศร้านะคะในช่วงนี้เนาะเพราะว่าคนเกิดวันนี้บางคนเรียกว่าโฟกัสไปที่หน้าที่การงานมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวให้กับคนรักได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะเดวิลก็บ่งบอกในเรื่องของการกินการทานเนาะระบบขับถ่ายในช่วงนี้นะคะก็ดูแลสุขภาพจะกินทานอะไรก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ต่อไปคนเกิดวันศุกร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์ The World เลยนะคะเอ้ยขอโทษ Wheel of Fortune ค่ะ Wheel of Fortune ก็บ่งบอกในเรื่องของการศึกษาหาวิชาความรู้การได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้รับสิ่งใหม่ๆนะคะ The World ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยเช่นกันนะคะ The World เป็นไพ่ของการที่แบบ การขยับขยายกิจการนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการขยับขยายกิจการการมองหาลู่ทางในการ ทำอะไรใหม่ๆลงทุนสิ่งใหม่ๆได้นะคะในช่วงนี้เนาะสามถ้วยนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการ ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีเนาะก็เรียกว่าบุตรบริวารจะให้ความช่วยเหลือให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะรวมถึงสามถ้วยอาจจะอยู่ในสภาวะของการที่แบบประชุมสัมมนางานเลี้ยงงานสังสรรค์ได้ด้วยนะคะในช่วงนี้เนาะบางคนก็เรียกว่า ได้รับข่าวดีเนาะแล้วอาจจะแบบมีการเลี้ยงฉลองกันเกิดขึ้นนะคะบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไป งานบุญงานแต่งงานนะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของ งานเลี้ยงเกิดขึ้นนะคะเลี้ยงรุ่นเลี้ยงการพบปะเพื่อนฝูงได้ในช่วงนี้นะคะสามถ้วยก็บ่งบอกว่าได้รับข่าวดีประสบผลสำเร็จมีโอกาสที่จะได้ <coughs> ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบด้วยนะคะเก้าถ้วยก็บ่งบอกในเรื่องของอาหารการกินนะคะก็เรียกว่าวันนี้อิ่มหมีพีมันกันเลยทีเดียวนะคะการเงินก็เรียกว่าหามากใช้มากเนาะบางคนหมดไปกับงานเลี้ยงงานฉลองการกินนะคะเรียกว่าซื้อความสุขให้ครอบครัวไว้ก่อนนะเงินหมดไม่เป็นไรนะคะหมดแล้วเดี๋ยวหาเอาใหม่นะคะเพราะเรียกว่าคนเกิดวันนี้เขาเป็นคนขยันหาเงินเก่งนะหาเงินได้ตลอดนะคะมีเงินเข้ามาตลอดนะคะเนาะ ในเรื่องของความรักก็เรียกว่าสามถ้วยนะคะสามถ้วยเก้าถ้วยอ่ะมันบ่งบอกในเรื่องของปัญหา ปัญหารักสามเศร้าได้ด้วยเช่นกันนะคะ ปัญหารักสามเศร้าปัญหามือที่สามนะคะแต่ก็เรียกว่าคนเกิดวันนี้เขาสามารถที่จะเคลียร์ เคลียร์ทางเคลียร์รถไฟได้เนาะก็เรียกว่าความรักของเขาก็ยังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ามีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีด้วยนะคะสามถ้วยบางคนมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะช่วงนี้บุตรบริวารอาจจะนำข่าวดีมาให้ด้วยเช่นกันเนาะสำหรับคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะส่วนใหญ่จะเป็นพ่อม่ายนะคะหรือว่าคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วเขาจะเข้ามาจีบเรานะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของเกย์ตุ๊ดทอมดี้นะคะหรือว่ารักเพศเดียวกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะในช่วงนี้สุขภาพนะคะสามถ้วยเก้าถ้วยช่วงนี้กินเก่งทานเก่งระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะในช่วงนี้เนาะ ต่อไปคนเกิดวันเสาร์นะคะ วันเสาร์สองถ้วยนะคะก็เรียกว่าก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์สองถ้วยเนาะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีได้พบมิตรใหม่ได้พบเพื่อนใหม่นะคะหรือว่าได้รับ มอบหมายงานชิ้นใหม่นะคะหรือว่าได้รับนะได้รับโอกาสที่ดีนั่นเองนะคะ The Fool นะคะก็บ่งบอกในเรื่องของการเดินทางนะคะการงานวันนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะหรือบางคนอาจจะเดินทางไปทำงานด้วยพักผ่อนไปในตัวด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ The Fool บ่งบอกในเรื่องของเอ่อการที่แบบรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่เนาะบางคนก็เรียกว่ารอคอยงานนะคะบางคนอาจจะตกงานว่างงานก็เรียกว่ารอคอยงานอยู่เนาะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางการท่องเที่ยวไกด์นะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับภาษาเนาะ ในช่วงนี้นะคะบางคนตกงานว่างงานน่ะแต่เรียกว่าเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะเพราะเรียกว่าเขาได้คู่รักที่ดีนะคะเรียกว่าดวงเขาเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเนาะการงานก็เรียกว่าวันนี้ชิลๆสบายๆนะคะไม่ได้เหนื่อยหนักอะไรมากมายเนาะเรียกว่าทำในสิ่งที่ตัวเองรักนั่นเองนะคะเด็กถือไม้เท้านะคะก็บ่งบอกในเรื่องของการเดินทางเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆไปเช้าเย็นกลับนะคะหรือว่าอาจจะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการ เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะหน้าที่การงานก็เรียกว่าวันนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเรียกว่าไม่ไม่ไม่มีอะไรที่ให้ต้องหนักใจเหนื่อยใจจนเกินไปเนาะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่ดีนะคะเป็นไพ่ของการดูแล take care การเอาใจใส่คนรอบข้างนั่นเองนะคะเรียกว่าตัวเราเองนะคะก็เป็นมิตรที่ดีกับผู้อื่นเราก็จะได้สิ่งดีๆกลับมาด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะบุตรบริวารนะคะลูกน้องช่วงนี้ก็เรียกว่าให้ความร่วมมือกับเราดีนะคะเพื่อนร่วมงานเนาะก็เรียกว่าตัวเราเป็นที่รักของคนรอบข้างก็เรียกว่าได้รับการเอ่อเรียกว่ายังไงล่ะได้รับการที่แบบผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนด้วยในช่วงนี้นะคะแต่การเงินเนาะการเงินบ่งบอกว่า The Fool ใช้เงินเก่งอะได้มาจ่ายไปนะคะบาง บางทีมันหมดไปกับเอ่อเสื้อผ้าหน้าผมของใช้เนาะ ของสวยๆงามๆได้ในช่วงนี้หรือว่าบางคนอาจจะแบบลาหยุดงานลาพักร้อนนะคะเดินทางพาครอบครัวพาคนรักนะคะไปท่องเที่ยวเนาะไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนตากอากาศกันได้นะคะในช่วงนี้เนาะการเงินก็เรียกว่าใช้เก่งนะแต่ก็เรียกว่าหมดหมดหาได้นะคะ ในเรื่องของความรักบ้างความรักก็เรียกว่ามีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปงานแต่งงานนะคะ ไปงานบุญด้วยเนาะในช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าชีวิตค่อนข้างจะมีความสุขดีเนาะในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะสุขภาพมี The Fool ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะเช่นตกจากที่สูงตกบันไดเดินสะดุดก้อนหินหกล้มอะไรเงี้ยพวกเข่าข้อหน้าแข้งต้องระมัดระวังนะคะอาจจะเกิด การถลอกการเป็นแผลเกิดขึ้นได้เรียกว่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ